รักเมืองไทย
ผ้าเบรก N Sport Mil Spec หนักเลย
โอ้ยหนักมาก ไม่ได้ warm มา
ใช่ไหม
ใช่ผ่อนร้านนิดนึง
ไม่จะบอกว่า คนขี่ม้านี่มันต้องแบบแข็งแรงมาก
เออต้อง
แต่ดูเหมือน
warm ก่อน มันแบบเคล็ดขัดยอด
ใช่ไหม
เออ
โอ้ยไปโรงพยาบาลไหมครับ
ใช่ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลโดยเฉพาะถ้าหนักมากอาจจะไปแต่ว่าสมัยผมไม่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลแต่ว่าผมมีร้านยาประจำแต่ว่าร้านยานี้ผม อยากแนะนำร้านยาที่ มีชีวิต
ร้านยามีชีวิต
ร้านยาที่มีชีวิต
มันเป็นยังไง
เขาก็มีชีวิตนะ
เอ้าร้านยามันก็ต้องมีชีวิตมันมีแขกเข้าออกมีหมอ
โอ้ โอ้ย อันนี้ไม่ต้องอธิบายดีกว่าผมพาไปดูแล้วก็รู้
ได้
เนี่ยง่ายเอ้ย
ร้านยามีชีวิต
มานี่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 ผมพาไป
ตรงไหน
เนี่ยร้านยามีชีวิต
นี่มันสมุนไพรไทย
นั่นน่ะสิเอ้ามีชีวิตไหม
อ๋อ
มีชีวิตเต็มที่แบบดูดิ
โอ้ ยขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs>
เข้าใจแล้ว
ผมชอบมาก
โอ
อ๋
้
อ
อ๋อนี่คุณตั้งชื่อร้านเองใช่ไหม คือร้านนี่ไม่ใช่ว่า
<laughs> ร้านยามีชีวิต
แหมมีความคิดสร้างสรรค์
นั่นน่ะสิผมอันนี้ แก้ปวดอันนี้ผมชอบใช่
อ๋อ อบเชยถูกต้อง
อบเชยดีมาก
โอ้นี่คุณรู้จักอบเชยด้วยเหรอ
อบเชยแต่ว่าผมชอบกินใบบัวบกด้วย
โอ้แก้ช้ำใน
โอเคช้ำในใบบัวบก อร่อย
โอ้ยดีดีดี
บางทีอันไหนที่เป็นขมขมมันสะดาว แบบอะไรเนี่ยผมชอบ
คุณรู้ไหมคนไทยเนี่ยเขามีสำนวนรู้เปล่า
ญี่ปุ่นก็มี
อะไร
ขมเป็นยา
เหมือนกันนะ
ขมเป็นยาก็กินอะไรที่ขมแบบสะใจผมชอบอันนี้ก็ดีนะ สอมไตแบบ
สมุนไพรนี้ก็ดีอันนี้ผมว่า
บำรุงร่างกายอะไรเนี่ย
นี่กระชายดำ
กระชายดำก็ดี
สุดยอด
ถักแห้งแล้วก็ต้มก็ได้
อ๋อนี่
กระชายดำ
ทำเป็นด้วยเหรอ
ดีอร่อย
โอ้ยเจ๋งอ่ะคือยังไงนี่อันนี้คือมาซื้อต้นแล้วกลับไป
ดีดีดี ก็บางทีก็ถักแห้งแล้วก็หั่นบ้างอาจจะเป็นต้ม
อ๋อ
ก็ได้หมดก็ยังไงก็กินสดๆก็ได้บางอย่างก็ขมแต่ว่า ดีอ่ะมันรู้สึกขมดี
โอ้
ถ้าตัวเองรู้สึกว่ากินแล้วก็ดีก็คือทุกอย่างหายจากใจอยู่แล้วใช่ไหม
นะอันนี้สำคัญเลยนะวันนี้
ตรงนี้
อันนี้ถือว่าเป็นการสอนให้ผมได้รู้ว่า
จากใจอันนี้สำคัญมาก
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
แน่นอน
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจยังไงจะซื้ออันไหนดีฮะ
แต่ว่าวันนี้ผมมาสื่อกับสื่อ
เอาจะโถ
<laughs>
คือก็เลยจะบอกกับผมว่าร้านยามีชีวิตเนี่ย
โอ้โหไหนอะไรวะ
คือแค่นี้
ใช่แต่ว่าข้างใน
แต่ที่จะมาซื้อข้างในคือแคปซูล
ใช่ครับ
ไปเลยไปเลยไปโอ้โหได้เงินสักที
ไป
อันนี้ก็ต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าอย่าเจ็บนิดเจ็บหน่อยและทานแต่ยาแก้ปวดนะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพนะสมุนไพรไทยนี่แหละดีที่สุดแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคได้ยาแล้ว
โอเคนะ
เดี๋ยวผมคืนหนังสือที่ห้องสมุดด้วย
ตอนนี้ฮะเอ้ากลับไป
ใช่ตรงนี้ โอเคไป โอเคถึงแล้ว ห้องสมุดเสริมยา
เสริมปัญญาถูกต้อง
ครับผม เดี๋ยวผมขอทำการบ้านนิดนึงแล้วก็คืนหนังสือนี่นะ
ได้ครับผม
ครับโอเค สวัสดีครับครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็เซ็นชื่อนะคะหาที่นั่งได้เลยค่ะวันนี้
โอเคผมเดี๋ยวค่อยคืนนะครับเดี๋ยวผมทำการบ้านก่อน
ได้ โอเคค่ะตามสบายเลยค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
คุณยาซึ
สี่ห้าครับ
นี่ คุณเขียนเองเหรอเนี่ย
ครับผมเขียนเองครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
นี่ไม่สวยนะฮะนี่สวยมากเลย นี่คุณเรียนภาษาไทยด้วยเหรอ
<laughs> ก็แต่ก่อนผมคุยเรียนภาษาไทย
จบปอะไรมอะไร
จบ ป.6 ครับ
จบป.6
พอดีมีสอบปีละครั้ง
ครับ
อยู่ในประเทศไทย
อือฮึอือฮึ
เป็นของกระทรวงศึกษา
คือหมายว่าคุณเรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษา
ครับผม ใช่ครับ
แล้วคุณก็ ศึกษาเองเรียนเอง
ครับผมใช่ที่บ้านก็เข้าไปโรงเรียนบ้านคุยกันกับอาจารย์บ้านก็คุยกับชาวบ้านไทยบ้าน
ที่บ้าน
ก็เป็นเพื่อนสอนให้บ้านก็คนไทยช่วยเยอะเยอะบ้าง
ขออนุญาตดูหน่อยนะ
ครับได้ครับ
โอ้โห สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นของชีวิตคือธรรมชาติอันนี้คือ
เป็นเหมือนก็
เอามาจากหนังสือ
ไม่ผมเขียนเอง ไม่เด็กมันจริงๆแล้วมันก็วีแต่ว่ามันเป็นรอยแก้ว
เป็นกวี
อ๋ อแต่ไม่ใช่เป็นกลอมเป็ดยานีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
คุณรู้จักกลอนกับกวีด้วยเหรอ
ใช่ครับก็ผมสนใจเรื่องเกี่ยวกับโกวีแล้วก็ผมถามอาจารย์ว่า ผมอยากรู้ว่าในประเทศไทยใครเขียนโกวีเลขแรกคือ เลข
ใคร
ก็คือสุนทรภู่
ว้าย
ใช่
รู้จัก
แล้วผมสุนทรภู่ชอบ โกวีอันหนึ่งอภัยมณีผมชอบมาก
ของท่านใช่ไหม รู้จักด้วยเหรอ
ผมเขียนตรงนี้อยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองอ่านนะครับ
ครับ
เร็วสองว่ายาไว้ใจมนุษย์มันเส้นสุดลึกล้ำลึกกำหนดทุนเท้าวันปันเกียวที่เดียวรถ ก็ไม่คดเหมือนในน้ำใจคน นะผมชอบเป็นนี้
อึ้งไปเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ ผมยังอึ้งเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าชาวญี่ปุ่นคนนี้จะมีใจรักในบทกลอนของท่านกวีเอกสุนทรภู่ได้มากขนาดนี้ ถึงขนาดจดพกไว้ในกระเป๋า ติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเวลา แถมยังลายมือนี่น่ารักใช้ได้เลยนะคุณ แล้วคิดว่าเสน่ห์ของการเขียนกวีหรือเขียนกลอนเป็นภาษาไทยอ่ะ เสน่ห์อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อใช่ผมชอบแบบมันเป็นเสียงเดียวกัน
แต่การเขียนกลอนมันต้องมีสัมผัสไม่ใช่เหรอ
สัมผัสนี้ ยกตัวอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมชอบเขียนกวีนี้อาจจะชอบกวี มันเป็นเดี๋ยวนี้ ผมอยู่ในป่าดงพงไพร ไร้สาระและโลกหลงไหล ใกล้ห่างจากนี้มีเสียงของลมแปลนความจำก็หาย ไปไหนดีที่นี่อยู่ที่ไหนเราอะไรเนี่ยแบบ
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วคำเหล่านี้เนี่ยคุณเอามาจากไหนอ่ะ
ก็หาพจนากรมบ้างอะไรเนี่ยต้องใจพจนากรม
เป็นอารมณ์แบบว่า
ใช่
เขาเรียกว่าอารมณ์สุนทรีนะในการแบบดึงความรู้สึกตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเห็นใช่ไหม
ใช่ โอเค ยังไงก็โอเคผมจบแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
โอ้โหได้เห็นแบบว่ากิจกรรมคนนี้ใช้ได้เลยทีเดียว
ไม่ อ่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ว่างไหมครับ
พรุ่งนี้ว่างสิ
ว่างใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปเที่ยว ออกแบบผม
แบบคุณเลยนะ
ใช่ครับ
ให้ผมไปได้นะ
ได้ไหม
ได้เลย
โอเคดี
ดีเลย
ดีโอเค จะไป เดี๋ยวผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดัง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 
สาธุ
ฉันรักเมืองไทย